เอาแล้วสิ ในที่สุดหยุนจีก็จะสู้แล้ว เออ ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะมั่นใจมากเลยนะ แล้วหลิงเฟิงจะชนะได้ไหมล่ะเนี่ย เออ ฉันว่าหลิงเฟิงจะต้องทำได้แน่ เพราะว่าเขาแข็งแกร่งมากยังไงเล่า เอาล่ะ ฉันขอดูคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสถาบันมั่วหยุนซานหน่อยเถอะ ว่าจะเก่งกาจขนาดไหน ข้าขอให้เจ้าใช้พลังที่มีให้เต็มที่นะ ไม่อย่างนั้นอย่ามาเสียใจภายหลัง ได้สิ พลังที่ฉันมีทั้งหมดน่ะ เจ้าควรได้เห็นอยู่แล้ว ถ้างั้นข้าจะแสดงพลังของข้าให้เจ้าได้ดูเอง ทักษะระดับสีเหลือง ฝ่ามือต้องสาป ความแข็งแกร่งของเขาสูงกว่านักรบระดับสี่ทั่วๆไป สลายไปซะ โห ถือว่าทำได้ไม่เลวแฮะ แต่นี่มันก็แค่เริ่มต้น คมดาบดาวตก ฝ่ามือต้องคำสาป โห ใช้ทั้งสองทักษะพร้อมกันได้อย่างนั้นเหรอ จงสลายทิ้งไป กำปั้นพยัคฆ์คู่ ไม่คิดจะให้ตั้งตัวเลยแฮะ เออนี่มันอะไรกัน เขาเชี่ยวชาญทักษะสีเหลืองตั้งเยอะ เขามีพรสวรรค์ที่เยี่ยมมากเลย ฉันไม่แปลกใจเลยที่ปรมาจารย์ทั้งสี่ของโม่หยุนซานเคารพเขา เขาเก่งขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เออนี่มันอะไรกัน ข้าไม่คิดเลยว่าหลิงเฟิงจะทำให้หยุนฉีใช้ทักษะเยอะขนาดนี้ได้ เฮ้อ ยังรอดได้อย่างนั้นเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าศิษย์สาขานอกของหลิงวูจะทนได้นานขนาดนี้ ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของข้าเป็นยังไง ทักษะระดับลึกลับกลียุค เอออะไรกัน ทักษะระดับลึกลับ นี่เขาฝึกทักษะระดับลึกลับได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ มันน่ากลัวมาก เขาสามารถบังคับภูเขาขนาดใหญ่แล้วจะทำให้มันตกลงมาอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ ถึงเวลาของเจ้าแล้วหลิงเฟิง จงรับพลังทั้งหมดที่ฉันมีไปซะ อะไรกัน นี่เขาจะบอกว่าทักษะเนี่ยเป็นทักษะที่ดีที่สุดของเขาอย่างนั้นเหรอ ในชาติก่อนของฉันมีคนโยนทักษะแบบนี้ทิ้งจนเต็มถนนไปหมดเลย สงสัยจะต้องแสดงพลังให้ดูสักหน่อยแล้ว ข้าจะแสดงให้พวกเจ้าได้ดูว่าทักษะที่แท้จริงเป็นยังไง ทักษะระดับสวรรค์ หมัดเทพเจ้า จงดูให้เต็มตาซะ